อันนี้นะคะเป็นจิวเวลรี่ค่ะ หรือว่าสิ่งที่เราที่เราตั้งกันไว้นะคะ คือแบรนด์งามตาค่ะ ที่เราใช้แบรนด์งามตานะคะ เพราะว่า มันเป็น คำที่อยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดสุโขทัยค่ะ เราก็เลยนำคำว่างามตาเนี่ยค่ะ มาทำเป็นชื่อแบรนด์ของเรา
นักศึกษาอาชีวศึกษาสุโขทัยสร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ เครื่องประดับสังคโลกลวดลายท้องถิ่น ตามที่จังหวัดสุโขทัยได้รับคัดเลือกเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ สาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน Craft and Folk Art โดยเป็นหนึ่งใน หกสิบหก เมืองจากทั่วโลก ทำให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนเสริมสร้างการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์งานในท้องถิ่นให้เป็นที่ยอมรับและรู้จักแพร่หลาย เช่นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย คณะครูอาจารย์และนักศึกษาแผนกวิชาการตลาดกลุ่มหนึ่ง ได้สร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ โดยมีการออกแบบเป็นเครื่องประดับสังคโลก ลวดลายท้องถิ่นสุโขทัยขึ้น เพื่อศึกษาอนุรักษ์ และสืบสานงานสังคโลกสุโขทัย และลวดลายผ้าตีนจกจากศรีสัชนาลัย สร้างสรรค์ผลงานสังคโลกให้มีรูปแบบที่หลากหลายตามลักษณะสมัยนิยม แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่น
เป็น ชิ้นงานชิ้นเดียวที่แบบทำขึ้นมา อาจจะมีหลายหลายที่เขาก็ทำกันนะคะ แต่หนูคิดว่าของหนูอะค่ะ ก็คือน่าจะเป็นพวกลาย เพราะว่าลายเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็นสุโขทัย จะเป็นลายปลา ลายดอกดาวกระจาย แล้วก็มีลายผ้าสิ้นตีนจก ลายนกคุ้ม ลายสี่ขอ เราก็เลยนำเข้ามาผสมผสานใส่ด้วยกันนะคะ
จังหวัดสุโขทัย นอกจากความเป็นเมืองมรดกโลกแล้ว ยังมีความโดดเด่นเรื่องของวิถีชีวิต เป็นเมืองที่ผู้คนเติบโตมาพร้อมกับงานศิลปะ อาทิ งานทอผ้าตีนจก งานทำเครื่องสังคโลก ศิลปะปูนปั้น งานไม้ และงานลวดลายทองคำ หรือทองสุโขทัย ซึ่งทุกอย่างล้วนมีความสวยงาม มีอัตลักษณ์ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักชื่นชอบของนักท่องเที่ยว และผู้มาเยือน